ส่งความสุขยามเช้าครับ เรื่องราวที่แสนน่ารัก ส่งต่อจากกลุ่มผ้าขาวม้าติ่งป่า ภารกิจการลำเลียงหญ้าหมักจำนวนสามตัน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ แต่มันก็ต้องทำให้ได้สินะ ในช่วงน้ำเยอะเนี่ย ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ใช้วิธีการลำเลียงอาหารทางเรือนะครับ จะกี่รอบก็แล้วแต่จนกว่าจะหมด เล่นเอาหมดแรงกันเลยทีเดียวพอขนทางเรือเสร็จก็จะมีรถอีแต๊ก แล้วก็รับช่วงต่อส่งไปยังสถานีนะครับ แต่วันนี้เนี่ยหญ้าหมักหนักขนาดนี้ ซึ่งกลุ่มผ้าขาวม้าติ่งป่านำของมาบริจาค จดจดจ้องจ้องหาวิธีอยู่นาน เพื่อจะทำให้การขนส่งง่ายที่สุด มองหารถไถแถวๆนั้น การเจรจาก็จบลงด้วยดีทั้งสองฝ่าย พี่รถไถอาสาลากรถอีแต๊กให้ ผ่านกระแสน้ำ หลังรถอีแต๊กก็จะเป็นหญ้าแห้ง ลากกันเป็นแถวยาว กลายเป็นพลังแห่งการส่งต่อที่น่ารักอีกหนึ่งคลิปนะครับภาพรอยยิ้มหลังภารกิจจบ เนื้อทรายร้อยกว่าตัว ละมั่งหนึ่งร้อยกว่าตัว กวางอีกสิบกว่าตัว แค่พวกหนูยืนยิ้ม แล้วก็กินแบบนี้ พี่ก็มีความสุขแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกการแบ่งปันนะครับขอฝากพี่ๆสนับสนุนการช่วยเหลือสัตว์ป่าผ่านโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ เจ้าหนูพวกนี้ก็จะอ้วนพีกินอิ่มนอนหลับแน่นอนเลยครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย ระบุสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ